พระเอกดังเผยสาเหตุบวชเงียบพร้อมเบียดแล้วจริงปะ วันเกิดปีนี้พระเอกบอยปกรณ์สาดความหวานกับแฟนสาวเฟย์พรปวีจนคนโสดอิจฉาล่าสุดหนุ่มบอยเจอถามเรื่องนี้อีกทั้งเผยสาเหตุบวชเงียบที่ผ่านมาพร้อมเบียดแล้วจริงปะตั้งใจบวชทดแทนบุญคุณให้แม่นานแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีเกรงใจไม่ค่อยอยากบอกใครคุณแม่ดีใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกผู้ชายควรทำเข้าใจทางธรรมมากขึ้นเข้าวัดมากขึ้น ไม่เกี่ยวบวชแล้วเตรียมเบียดถามว่าพร้อมไหมดูจากทุกๆอย่างก็พร้อมเพราะอยากมีครอบครัวมาตั้งนานแล้วแต่ต้องให้พร้อมทั้งสองฝ่ายและอยู่ที่ระยะเวลาในการคบกันด้วยแฮปปี้วันเกิดที่ผ่านมาพร้อมหน้าครอบครัวและหวานใจเฟย์ถูกใจอีกฝ่ายซื้อเสื้อให้